ตอนเที่ยงมื้อนี้ผู้ข้าก็สิมากินตำบักหุ่งเฮือนน้องไผเก่าเลยมื้อนี้ เอาความบรรยากาศเนาะ ตุ้มโฮมเนาะคนบ้านใกล้เรือนเคียงนี่มื้อนี้สิมีการกินข้าวเที่ยงมื้อนี้เฮือนน้องไผ่ได้เฮือนป้าอ้อมป้าอ้อมเฮือนนางดกเนาะเป็นน้องไผ่ผู้ข้าป๋าทองคำมื้อนี้ยายรวมแล้วพี่รวมนี่เพิ่นมากำลังจับการได้สิตำบักหุ่งตำบักหุ่งออกรายการผู้ข้าได้สักหน่อยก็สิตำบักหุ่งว่าง่ายตุ้มโฮมตุ้มโฮมปล่อยงานทีมงานยังมาบ่พร้อมตรงมื้อนี้มาสองคนนะก่อนได้โอ้มาแล้วเมื่อแล้วโอ้เพิ่นตอนกินนี่โอ้สิมาเพิ่นเว้าเพิ่นสิมาตอนตำแล้วเพิ่นสิมาเด้โอ้โอ้แต่บัดนี้ผู้ข้าป๋าทองคำนี่มามาตุ้มโฮมมาละแต่เพิ่นยังบ่มาบ่หลายว่าง่ายก็ได้ร่วมออกรายการคือเก่าได้บ้านก็พาได้กินข้าวเนาะผู้ข้ายากก่อนได้รวมมันญาติตามหลังตุ้มโฮมตุ้มโฮมได้คือเก่าได้อันบ้านบวงคำมันนี่เดี๋ยวก็ไทยนาอ่างก็มากินนำกันเนาะเดี๋ยวตะจิก็มาหน่อยปลายูนก็มามื้อนี้ยังมาบ่ครบได้เตรียมการไว้ทีมงานเนาะมามากินมาอันเล่นนำกันเนาะบ้านพี่เมืองน้องมาเล่นมันนี่ล่ะกินนั่นกินนี่แซ่บได้มีความอบอุ่นได้อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะเป็นตำบักหุ่งแล้วของแซ่บบ้านเฮานี่ตำบักหุ่งตำบักหุ่งอันคุณนาจิตก็ได้การในเกมเกมมากระทินกูนาจิตก็ได้การในการคุณพี่เพิ่นก็ได้เมียไอ้พาดเนาะเมียไอ้พาดคุณม่วงคำได้ไอ้ไปจับผู้ขาเอามาให้เบิ่งนะอันนี้ถามว่าทำไมได้เพิ่นได้จับหุ่งได้รวมนี่ไงผมอันรายการสวัสดีไปหานางโฮมไปเด้อนางโฮมเบิ่งเจ้าอยู่ได้
อืม
โฮมอยู่ทางภูมิทางเชียงใหม่ลำปาง
อืม
เบิ่งประจำเด้อรวมเด้อนางโฮมมา
อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อที่เบิ่งเด้อโฮมเด้อก็ขอบคุณหลายๆเนาะผู้ใดที่เข้าเบิ่งผู้ข้าปลาทองคำก็ได้แต่ผู้ข้าจำได้แต่ว่านางโฮมเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะนางโฮมนางโฮมโฮมโคกลางโคกลางอะไรก็ตอนตำแล้วก็ผู้ข้าก็จะลงคลิปใหม่ได้ให้ตอนตอนตอนกินเนาะตอนกินตอนนี้ตอนจักได้เพิ่นกำลังจักกำลังจักตอนกินกินยังสิให้เบิ่งเด้อผู้ติดตามเด้อเบิ่งการกินอยู่ของ
แต่เพิ่งได้เขากินติ
การกินอยู่ของคนภาคอีสานเฮาแล้วนี่ล่ะบ้านพี่เมืองน้องแล้วผู้ข้าปานคำอยู่บ้านโคกสะอาดได้แต่ว่ามีพี่มีน้องอยู่บ้านม่วงคำว่าง่ายรวมเพิ่นเป็นหมู่เดียวครับนาสง่าและอายผู้ข้าปานทองคำนี่แหละหมู่เพิ่นหมู่เพิ่นจะน้อยเขาพี่นงก็มาเอาไว้ไงตุ้มโฮมไง
อืม คุณต้องห่อมาขาย
เขาพี่นงเพิ่นจะเอาไปทั้งมาขายไปซั่นรวมเอาน้อยกับพี่นงก็มา